เจ้าสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้เฮากัสิมาเบิ่งว่าแม่ใหญ่เพิ่นเอาหยังนำพี่น้อง เขาไปเบิ่งใกล้ๆแม่นพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องอันนี้
แมงไม้แมงตอ
คุกดวงสบายดี
โดย
คุกเอาบ่งการ
ดวง
เราเห็นดู
อาหารของบ้านเฮาบ้านนอกเฮาพี่น้อง
เพิ่นเหงาไม่เหงาต่อ
ขุดหาในเหงาไม้เหงาตอกพี่น้อง ซอมเขาในบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือเหงาตาลพี่น้องใจตาล
เห็นดูไหม
โอ้ยลุก
แม่ใหญ่เพิ่นขุดพี่น้อง เพิ่นขุดด้วง
โอ้คุกกับมึงไง โอ้ย
ว่าเพิ่นบ่มีเหือบ่มีแห้งเพิ่นเมื่อย
ตายแล้ว
อืม
ด้วยความอยากกินพี่น้อง
ดีดีนะ
อืม อืมอืมเด้อบอกมันนี่เด้อนี่นี่นี่
อู้เพิ่นเห็นแล้วพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆว่าอีสังนี่
ให้เบิ่งแน่
อุ้ย แล้วก็สองมาเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ออกจากด้วงเป็น แมงพี่น้องอันนี้กับแมงมันพี่น้องจับมาเบิ่งดูสาวจันโดยอันนี้ แต่ก็
ใส่มือแหมใส่มือ
ตะมิดเพิ่นสิเป็นจังซี่หลังจากนั้นเพิ่นสิออกมาเป็นแมงอันนี้พี่น้อง โดยมันก็คือตัวเดียวกันพี่น้อง ทางด้านนั้นน้องเพิ่นได้พี่น้อง โตยังนะเอาออกมาเบิ่งดู ยังเบิ่งดู อุ้ยด้วงพี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
มาจี้มาลูก
นี่อุ้ยนี่ด้วงพี่น้อง
มานั่นน่ะ
ง่อยมาเบิ่งดูง่อยคุกกะหังขี้
ได้อีกแล้วพี่น้อง
อืมมาจี้มาดูอีลอยจี้มาได้ไม่ใหญ่นะ จี้มาลูก
อันนี้ก็คือหาเอาแถวด้วง ด้วงตาลพี่น้อง ของแซ่บ ของคนลาวอาหารแซ่บที่สุด
ของคนลาว
ในประเทศลาวพี่น้อง
อะไรแม่
เห็นอีกแล้ว
อืมจี้มาลูก
เฮาขุดออกจากเหงาตาลพี่น้อง
ไหนนี่เลย
อุ้ยพี่น้องโต ด้วงพี่น้อง นี่สำหรับที่เฮาได้พี่น้อง ด้วงตาล อาหารสั่นเลิศพี่น้อง
เดินมากๆ
เลิศมากๆถ้าไผบ่ได้กินนี่พ่ออยากว่าจะห้องอยากให้พี่น้อง
ใหญ่
ของแซ่บอีหลีพี่น้อง
ของแสบหาอยู่ไสกับบ่มี
ของเสียงของอาหารลาว
บ่ว่าบ่แม่นสิหาก็ได้ง่ายได้พี่น้องแบบนี้
พูดจนสิตาย แม่จนปวดขาปวดแข้ง
ปาโธ่ ซ่อมเบิ่งพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่
อืมเด้อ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 
ใช่ไหมใช่
อู้แม่ใหญ่เห็นแล้วพี่น้อง
อ๋อ กูเห็นแล้ว
พวกมันพวกมัน
ยายเห็นแล้วยายเห็นแล้ว
นี่พี่น้อง
โอ้
อันนี้ก็ ของเฮาพี่น้องที่เฮาขุดกันมา
สบายดี
นี่
ตัวใหญ่เสียงสัน
นี่เอาไปเห็นอะไรกินด้วงนี่
โอ้
เห็นอะไรกินด้วง
เอาขวกิน
ขัวอย่างเดียวนี่บ่
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวช้ำมือจะได้ไหม
ไม่ใหญ่เพิ่นว่าเอาไปขัวกินพี่น้อง
ที่รู้อ่ะ
ไถ
น้องมาอย่างบอก
หมอแมนโอ้ย
บอกควันเห็นด้วงตัวหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี่ใหญ่อะลีตรงนั้น
นี่บ่
แมน
เดี๋ยวฉันสิขวด
คุดซอยกันพี่น้องคุดซอยกัน
มั่งถอยกัน
มั่งซอยกันพี่น้อง
ที่ได้หรือบ่
ม่วนพี่น้องม่วนหาน้ำกันพี่น้อง
บ่ได้เปิดตู้เนาะ ท่านแม่มี
เพื่อทำให้สู้
พูดน้องเพิ่นได้อีกแล้วพี่น้อง
ต้องว่าไง
ไม่แล้วเหม็นยืดลงหมดเลย
ทางด้านน่ะเพิ่นก็หาด้วงคือกันพี่น้อง
อ๋อไปไหน ไม่เห็นกับบอกขวัญอ่ะบักอันนั้น
ไปทางเตา
อืม
สุมหัวกันคุดเลยพี่น้องอย่างบ่สนใจเลย
แม่เอามาดูแม่ฮะ
ไม่สนใจเลยว่าสิเออ
นั่น อู้ไม่ใหญ่เพิ่นได้นะมือเพิ่นพี่น้อง
แม่น้ำมือเจ้านี่นี่นี่
มือจะนั่น
โอ้ยเพิ่นบ่เห็นแม่พี่น้อง
ขึ้นเอา
เฮ้ยหมอให้ห้อง
เพิ่นบ่เห็นหุ่งเกือบล้านสาวเพิ่นเห็นเมื่อกี้นี่
เออเสร็จแล้วพอแห้ง
เดนี่อุ้ยพันกี่แปด
มันก็จะพันแห้งตีมันก็
ไปเลยค่ะบุ
พักถึงห้อง พักถึงเขาฟัง
เพิ่นสิควัดขึ้นพี่น้อง
ว่าใช้มือกันนะ แม่เป็นผู้โจกลูกไปเชิญผู้ชับ ไปจ้วใช้มือแม่น่ะโย่
เขาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่คือ ขุดหาแถวเหงาตาลด้วง ที่ต้นตาลเน่าพี่น้อง มันเน่ามันก็สิมี ด้วงเข้าไปอยู่
นี่ไปตัวนี้แม่แม่ไปในท้องต้นแม่
เพิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง
ไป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 
นำเข้าไปพี่น้อง
แม่จะจะชับมือหนูนะคะ
อืม
น่าน่าน่า
เอาอีกแล้วเว้ย
จกอ่ะ โยมกันพี่น้องญาติกันพี่น้อง
งานกัน งานกันงานกัน
ได้คนละโตเพิ่น
หนักด้วย
เอ้ยงานร่วงกัน
ได้คนละโตกับพี่น้อง อัน
มาแม่มาให้ขวดมา
บ่เห็นอันดอกมันเนาะ
อืม
อืมเป็นแล้วแหลก
นี่ก็คือ เงาตาลพี่น้องที่เขาจะคุมจะมาคุดกันพี่น้อง นี่ ทางด้านนี้เขาก็คุดแล้วพี่น้อง ที่เขาคุดผ่านมาพี่น้อง อันนี้ก็เขาคุดไปแล้วสำหรับ ตอตาลตอนนี้พี่น้อง ส่วนด้านนี้ เขากับบักลงมานั่นนี่แหละพี่น้อง และด้วงมันก็สิจอเข้าไปอยู่ข้างในมัน ข้างในเงาตาล นี่อันนี้เฮาบ่ทันขุดสำหรับต้นนี้ ลำนี้พี่น้อง ทางด้านนะพี่น้อง
โอ้ยขอถึง
มือแม่บ่ได้
ขุดดวงตาลพี่น้อง
เลิศง่ายง่าย
ไอ้ยาก่อนนะ
เจ้าแค่ถึงเขา เด้นะแม่
นี่แม่ชอบเลยนั่นนะ มันคือว่าหุ่น
ลายน่าอยู่ทางใน
ขอไปเบิ่งต่อพี่น้อง
อ๋ออีแม่ต้องไปไหน
เด้นะแม่เด้นะอันบ่ใหญ่เนี่ย ทับมือ
มาซับมือแล้ว
นี่พี่น้องไอ้บ่วงไง
อู้ดวงตาลพี่น้องดวงใหญ่
นี่ได้นายร้อย
นากะมีพี่น้องใหญ่คือกัน
มองเอาบ่วง
พูน น้องเพิ่นกลับไปหาพูน
อืม
เห็นดวงเลยพี่น้อง เด้นี่เพิ่นได้แล้วพี่น้อง
เนี่ยแม่ นี่
อู้ใหญ่เลยพี่น้อง
เนี่ย
นี่คือดวงตาล
นี่
อุ้ยขาวใหญ่พี่น้อง
อือหือ
มึงเสือเจ้ากระทม
อืม
เด้ อ่าอีแม่
อุ้ยใหญ่อะไรพี่น้อง
นี่
อืมอืมอืมพักคง
เออ มันก็จะซ้ำมันตี
หลังจากที่เฮาหากันมาแล้วเนาะพี่น้อง
นี่ได้ตัวนี้แม่ โมแม่น
ได้อีกแล้ว
นี่เลย
อุ้ยเห็นแล้วพี่น้อง
นี่เลยนี่ว้าย
นี่พี่น้อง
เด้นี่ไม่ไง
บ่มักสิคอยขึ้นแม่พาเขาคอยขึ้นโอ้เต็มเรือเขาเบิดเลยเห็นบ่เรียนยาสามารถน้องเพชร
พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อเล่น
เอ้ยนี่ได้แม่แม่แม่เพชรเลย มาดูละ
หลังจากที่เฮาขอดกันมาแล้วเนาะพี่น้อง
เออ
เฮาก็ได้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ดวงของเฮา ก็ได้หลายเติบพี่น้องเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดหลายเมนูขั่วก็ได้ อยากทอดก็ได้ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง
นี่ได้แม่แม่แม่
จากที่เฮาขุดกันมาแล้วเนาะพี่น้องทางหน้าเพิ่นก็ยังบ่อยู่บ่เซาได้เพิ่นยังขุดกันอยู่พี่น้อง ทางเฮาก็ กำลังขุดกันพี่น้องเฮาก็ได้อยู่ประมาณนี้พี่น้องนี่
อ่ามันจองับเขา
ได้อยู่ หลายเติบพี่น้องถือว่า อาหารแซ่บที่สุดในประเทศลาวพี่น้อง แซ่บอะไรพี่น้องตัวนี้ หลายเมนูที่เฮาเฮ็ดได้ ทอดก็ได้
ขัวก็ได้
คั่วก็ได้พี่น้อง นี่ โต เห็นบ่พี่น้อง ที่เฮาเอามาสดๆมาจากต้นตาลพี่น้อง นี่ เอามาสดๆเลยพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จังไดจังไดก็เฮาก็ขอฝากกันแล้วกันเนาะพี่น้อง
อ้าวนี่เด้
ส่องมวยบันดอนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เฮาก็สิได้กบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าภาพบ่ชัดบ่ คมจังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮายังเป็นมือใหม่อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ขอขอบใจหลายพี่น้อง